เมื่อเขาพูดมา รัตนา อะไรแฟน แล้วตอนนี้ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่อง เอาแฟนเดินมาน้อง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 แน่นอนน้อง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 รีบมารับน้อง ใช้ไปเพียง ยังไง เล่ ธรรมดา ไปเอาโซดา ได้เวลา วัยรุ่นจ๋าส่งเสียงหน่อยเลย กี่โมงแล้วทำไมละไม่กลับ ผับละปิดแล้วไม่เห็นหน้า โทษที่จนละไม่เลยช้า เอาไม่ยอมแพ้ตาดูเวลาหรือไง คน เอาใจมา บอกพี่สาวตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยวต้องกลาย เอาเป็นประเด็นมาเรียตอนเที่ยว
มาเคลียร์สิ
เอาไม่ได้ละก็โทรกลับมา เอาละเว้ยเป็นเพียงคนเดียวฉัน แทบล้มทั้งยืนแล้วเมื่อเขามา
ว่าไงจ๊ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ตอนนี้เกือบหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย เอาแฟนคุณมาน้องเธอน้องน้องน้องแน่นอนตาน้องเธอน้องน้องน้องเรียกมารับ ใช้ไปเพียง เอาแฟน พับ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  พับ พับ ตอนนี้เกือบหลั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 บไม่รู้เรื่อง แฟนมึงมาน้อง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 และแน่นอนตาต้อง ต้องต้องต้องรีบมารับ ใช้ไปเพียง รักกำลัง
<laughs>
มีเก็บด้วยเก็บจังหวัดกาญจนบุรีส่งเสียงดังๆหน่อยเลย
โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ประทานโทษ
อ่าฮะ
มึงรีบไปไหนเนี่ย ไอชิบหายมาจัดเต็มตัวเล็ก
ถามชื่อถามชื่อถามแซ่ก่อน
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรลูก ดิวค่ะเฮ้ย
ฮะ นิ้วอุ้ยน้องเขาเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงผมสั้นผู้หญิง
ผม ไหนผมยาวไหมผมยาวทัดหูหน่อยไหมลูก
ผมอยากได้ทัดหูให้พี่ดูสิ
โอ้โห
อ๋อ ฮะ
เสื้อขาว
เสื้อขาวนี่เหรอ ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อ
เฮ้ย จะสุภาพเหรอ
จะดีเหรอน้องเขาเป็นผู้หญิง
เดี๋ยว
ฮะ
อีนี่มันได้
อันนี้ วันนี้อากาศมันหนาวน้องก็เลยมีเสื้อคลุมแต่ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มได้ที่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ขออนุญาตถอดเสื้อด้านนอกออก
ถอดไปเลยลูกถอดไปเลย
ถอดเสื้อหน่อยลูก
ถอดเลยลูกถอดเลย
โอ้โห
อะไรอยู่นะ
อันนี้เดี๋ยวพี่เอาไปแล้วแลกกับกางเกงในพี่ไหมฮะ ตัวเล็กนี่ขออนุญาตวางนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงวางเสื้อผ้าขี้ริ้วเลย ให้เกียรติเสื้อน้องด้วย
ตัวเล็กนี่
มาด้านหน้าลูกมาด้านหน้า
ทำท่านี้เป็นไหมทะเวิร์กนี่ทะเวิร์ก
โอ้โห
เดี๋ยว นะ มึงจะรีบไปไหน
เหรอ
สอนพี่ปอทะเวิร์กหน่อยพี่เพราะเอวไม่ดีลูก
ยังไงลูกทำยังไง
สอนป้าปอเขาหน่อยลูกปึ้งปึ้งปึ้ง
กลัวเว้ยเด็กกลัวเด็กเว้ยเฮ้ย
แม่ทำไมที่นี่หนูพุกเยอะจังเลย
น้องนี่เดี๋ยวปีหน้า
ปีหน้า
เอาไปอยู่ค่ายด้วย
ค่ายอะไร
เต้นเก่งอะไรเอาไปอยู่ค่ายด้วย
อาสยามเหรอ
ค่ายมวยเนี่ย หน่วยก้านดีที่ผายเลย